สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ แสงธรรมนำทาง อีกครั้งหนึ่งครับ ในวันนี้เราจะยังคงอยู่กับคำสอนอันเรียบง่ายแต่ลึกซึ้งของหลวงพ่อคูณ ปริสุทโธพระเกจิอาจารย์ผู้เป็นที่เคารพรักของคนไทยทั้งประเทศครับ ครั้งที่แล้วเราได้พูดถึงเรื่อง การให้กันไปแล้ววันนี้มีอีกหนึ่งคำสอนที่โด่งดังไม่แพ้กัน และมักจะมาคู่กับการขอพรเรื่องโชคลาภเงินทองจากท่าน นั่นก็คือคำสอนที่ว่า กูให้มึงรวยไม่ใช่ให้มึงโลภ เป็นประโยคที่ลูกศิษย์ลูกหาที่เคยไปกราบไหว้ขอพรจากหลวงพ่อ โดยเฉพาะเรื่องทำมาค้าขายหรือขอให้มีฐานะดีขึ้น มักจะได้ยินท่านย้ำเตือนอยู่เสมอ วัตถุมงคลของท่านหลายรุ่นก็มีคำนี้สลักไว้เพื่อเป็นเครื่องเตือนใจ คำว่า กูให้มึงรวย นั้นสะท้อนถึงความเมตตาของหลวงพ่อคูณ ท่านเข้าใจดีว่าความยากจนข้นแค้นมันเป็นทุกข์ ท่านจึงอยากให้ลูกหลานทุกคนพ้นจากความลำบาก มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นสามารถลืมตาอ้าปากได้มีเงินมีทองไว้ใช้จ่ายเลี้ยงดูตัวเองและครอบครัวได้อย่างไม่ขัดสน ซึ่งพรที่ท่านให้ก็มาพร้อมกับการย้ำเตือนให้ทุกคนขยันหมั่นเพียรในการทำมาหากินสุจริตด้วย ไม่ใช่แค่นั่งรอโชคลาภอย่างเดียว แต่หัวใจสำคัญของคำสอนนี้อยู่ที่ประโยคถัดมาครับ คือ ไม่ใช่ให้มึงโลภ นี่คือสิ่งที่หลวงพ่อคูณพยายามเตือนสติพวกเราทุกคนอยู่เสมอ ท่านสอนให้แยกระหว่าง ความรวย กับ ความโลภ ออกจากกัน ความรวย ในความหมายของท่านคือการมีปัจจัยสี่เพียงพอ มีชีวิตที่ไม่ต้องดิ้นรนขัดสนสามารถเลี้ยงชีพได้ดูแลครอบครัวได้ และที่สำคัญคือเมื่อมีมากพอก็ต้องรู้จักแบ่งปัน ช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือคนที่ด้อยกว่า ในขณะที่ ความโลภคือบ่อกเกิดแห่งความทุกข์ที่ไม่สิ้นสุด คือการมีเท่าไหร่ก็ไม่เคยพอมีร้อยอยากได้พันมีพันอยากได้หมื่นมีบ้านแล้วก็อยากมีใหญ่ขึ้นมีรถแล้วก็อยากมีคันที่หรูกว่า ความอยากที่ไม่มีที่สิ้นสุดนี้เองที่ทำให้จิตใจของเราเร่าร้อน วิตกกังวลและไม่มีวันพบกับความสุขที่แท้จริงได้เลย บางคนเมื่อถูกความโลภครอบงำก็อาจหลงผิดไปเบียดเบียนผู้อื่น คดโกงหรือทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องเพื่อให้ได้มาซึ่งสิ่งที่ตัวเองต้องการ หลวงพ่อคูณท่านจึงเปรียบเสมือนผู้ที่มอบเครื่องมือในการทำมาหากินให้ แต่ท่านก็กำชับว่าจงใช้เครื่องมือนี้เพื่อสร้างชีวิตที่ดี แต่อย่าใช้มันเพื่อสนองกิเลสของตัวเองจนเกินพอดี คำสอนนี้จึงเป็นเหมือนเหรียญสองด้าน ด้านหนึ่งคือพรที่มอบให้เพื่อความเจริญ แต่อีกด้านหนึ่งคือเครื่องรางเตือนสติให้เราดำเนินชีวิตอยู่บนทางสายกลาง รู้จักความพอดีพอประมาณเมื่อรวยแล้วก็อย่าลืมตัวอย่าหลงมัวเมาไปกับวัตถุจนลืมคุณค่าของความเป็นมนุษย์ ลืมการแบ่งปันและลืมความสุขที่แท้จริงซึ่งไม่ได้อยู่ที่การมีทุกอย่าง แต่อยู่ที่การรู้จักพอ ดังนั้นสำหรับท่านผู้ฟังที่กำลังสร้างเนื้อสร้างตัว หรือท่านที่มีฐานะมั่นคงดีแล้วก็ตาม ขอให้นำคำสอนของหลวงพ่อคูณข้อนี้ไว้ในใจเสมอครับ รวยได้แต่ห้ามโลภ ขอให้ความรวยของเราเป็นความรวยที่นำมาซึ่งความสุข ไม่ใช่ความทุกข์และเป็นความรวยที่พร้อมจะเผื่อแผ่ไปยังผู้อื่นอยู่เสมอ นั่นแหละครับคือพรที่แท้จริงที่หลวงพ่อคูณท่านมอบให้กับพวกเราทุกคน สำหรับวันนี้รายการ แสงธรรมนำทาง ก็ต้องขอลาไปก่อนขอให้ทุกท่านพบกับความสุขจากความพอดี แล้วกลับมาพบกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีครับ